สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามเพจของป้าเต้ทุกท่านกลับมาพบกับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้ค่ะ ท่านผู้นี้เกิดวันอังคารที่ 2 สิงหาคม พศ 2526 เกิดเวลา 14.20 ซึ่งเมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้วเจ้าชะตาจะมีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลซึ่งราศีตุลนี้จะมีดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน ดาวศุกร์ไปอยู่ที่เรือนลาภะนะคะ เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย ไปอยู่ในเรือนลาภะลาภะก็แปลว่ากำไร แปลว่าผลประโยชน์ แปลว่าส่วนที่จะเพิ่มขึ้นมา หรือแปลว่ามิตรภาพก็ได้นะคะ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาเองเป็นคนที่ มีอะไรก็ตั้งใจที่อยากจะหาประโยชน์ อยากจะหากำไรหาทรัพย์สินหาเงินหาทอง หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ไปง่าย ๆ นั่นเองเมื่อดาวศุกร์เป็นอุตสาหะ อุตสาหะก็แปลว่า งานการแปลว่าความเพียรความพยายามของเจ้าชะตานะคะ ดังนั้นความเพียรความพยายามของเจ้าชะตาจะมุ่งประเด็นไปในทางหาผลประโยชน์หากำไร มีโอกาสสูงที่จะได้กำไรมาแบบง่าย ๆ เมื่อดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ส่วนใหญ่เจ้าชะตามักจะเป็นคนที่สามารถจะ พูดได้มากกว่าหนึ่งภาษาหรือพูดเจรจาออกทำนอง เก่งในเรื่องของการพูดการเจรจา มีโอกาสที่จะเป็นคนทำรายงานเก่ง มีโอกาสที่จะเป็นคนขีดเขียน หรือทำนองเหมือนกับว่า พวกศิลปภาษานั่นเองนะคะ ก็คือไปได้ทั้งศิลป์และไปได้ทั้งภาษานั่นเอง ส่วนดาวพุธนั้นเป็นเจ้าเรือนสุภะเป็นเจ้าเรือนวินาศเมื่อ ในทางทักษะเป็นดาวอายุอายุก็แปลว่า สุขภาพของเจ้าชะตาด้วย หรือเอาไว้ดูเรื่องของครรลองชีวิตของเจ้าชะตา หรือสิ่งที่จะนำพาไปพอๆกับกระดุมพระนั่นแหละนะคะ ในราศีจากดาวพุธดวงนี้ได้ตำแหน่งกลาง ตำแหน่งราชาโชค อุจจาวิราช แล้วก็มหาจักรแสดงว่าดาวพุธดวงนี้ให้ผลประโยชน์ดีมากให้คุณดีมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าชะตานั้นมีโอกาสได้พูดได้คุยได้เจรจาได้สื่อสาร มีโอกาสจะมีกำไร มีโอกาสจะมีโชคมีลาภหรือมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ต้องติดต่อสื่อสาร อาจจะทำนองว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือมีโอกาสจะได้ทำธุรกิจทำการค้า หรือเป็นเซลล์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือไปทางด้าน เป็นทูตเป็นคนที่จะต้องทำหน้าที่ในการสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆ หรือออกไปในแนวทางเหมือนกับว่า ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับการได้พูดได้คุยได้เจรจา เช่นทนายความอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็มีโอกาสได้เหมือนกัน เจ้าเรือนลัคนาเมื่อดาวศุกร์นะคะ ไปอยู่ที่บ้านของดาวอาทิตย์อย่างนี้ ส่วนดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวมนตรี มนตรีไปอยู่ตรงกัมมะก็แปลว่าเจ้าชะตานั้นจะมีส่วนที่ทำให้ ผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือคนที่เป็นหัวหน้างาน ดาวอาทิตย์ในราศีจักรได้มาตรฐานเป็นมหาจักร เจ้าชะตาก็เลยได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคนที่เป็นหัวหน้างานอยู่เสมอ โปรดสังเกตว่าถ้าดาวดวงไหนไม่ว่าจะได้ตำแหน่งราชาโชคหรือมหาจักรก็ตามหรือไปอยู่ในราศีทวารนะคะ เรียกว่าคนที่มีดาวไปอยู่ในราศีทวารโดยเฉพาะครบทั้ง4ทวารนั้นท่านถือว่าให้คุณอยู่ในเกณฑ์สูงมากนั่นเอง เจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสหนึ่งละผู้ใหญ่ในที่ทำงานโดยเฉพาะหัวหน้างานให้การสนับสนุนส่งเสริมดีมาก แล้วเมื่อหมายถึงเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน เจ้าชะตาก็มีโอกาสจะได้รับราชการ มีโอกาสจะเป็นเจ้าของธุรกิจ มีโอกาสจะเป็นผู้บริหารในหน่วยงานอย่างนี้เป็นต้น เพราะคำว่ามหาจักรของดาวอาทิตย์นี่แหละนะคะ เมื่อดาวจันทร์ที่เป็นเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ตรงปัตตนิได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยแสดงว่าเจ้าชะตาเองก็จะเป็นคนที่มีโอกาสจะ เรียกว่าสบายเพราะคู่ครองนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ลิ้นพันกัน หรือมีโอกาสจะได้เป็นคุณหญิงคุณนาย เพราะว่าถ้าใครก็ตามที่มีดาวจันทร์ได้ตำแหน่งมหาจักรท่านทายว่ามีโอกาสจะเป็นคุณหญิงคุณนาย หรือเขาเรียกว่าสุขสบายนั่นเอง ถ้าไม่ได้เป็นเพราะตัวเองก็ได้เป็นเพราะคู่ เมื่อไปอยู่เรือนปัตตานีก็ได้แปลว่าได้สบายเพราะคู่นั่นเอง ดาวจันทร์เป็นกาลกินีมีส่วนทำให้เจ้าของดวงเดือดร้อนไหม ก็อาจจะมีส่วนตรงที่ว่าเจ้าชะตานั้นสบายก็จริงแต่ไม่ค่อยไปชอบเอาอกเอาใจคู่ครองเท่าไหร่ทำให้ เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันอาจจะมีปัญหาบ้างนั่นเองนะคะ เช่นทะเลาะกันด้วยเรื่องของ คำว่าความมีเสน่ห์ของเจ้าชะตาที่อาจจะเยอะเกินไปหรือหึงหวงกันบ่อยๆอย่างเงี้ยเป็นต้น ดาวเสาร์ที่กุมลัคนานั้นได้ตำแหน่งอุดทั้งในราศีจักรและในนวางจักรนะคะ จริงหรือเปล่าที่โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ถ้ากรณีที่ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งอุดอย่างเงี้ยก็แปลว่าเจ้าชะตาเองนั้นจะเป็นคนที่มีโอกาสจะมีความมั่นคงในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยพวกอสังหาต่างๆมีโอกาสที่จะมีอยู่ในเกณฑ์คำว่าเยอะ โดยเฉพาะมีโอกาสจะได้รับมรดกจาก ญาติพี่น้องหรือมีโอกาสได้รับมรดกจากคุณพ่อคุณแม่หรือมีโอกาสที่จะได้ครอบครองอสังหาเขาเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนั่นเอง เมื่อดาวเสาร์ได้ ตำแหน่งอุดอย่างเงี้ยโอกาสที่จะได้ครอบครองพวกอสังหาเรียกว่ารวยเพราะที่มีอยู่ในเกณฑ์สูง หรือมีโอกาสสูงมากที่เจ้าชะตาจะได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคำว่าพวกอสังหานะคะ หรือถ้าไปทำการเกษตร หรือทำการประมงเมื่อไหร่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของคำว่าเจริญรุ่งเรืองนะคะ เรียกว่าทำเกษตรมือขึ้นนั่นเอง ถ้าใครมีดาวเสาร์ได้ตำแหน่งดีอย่างเงี้ย ถ้าทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่าการเกษตรการประมงรับรองว่าดีแน่ๆเลยนะคะ ดาวพระเสาร์ที่ได้ตำแหน่งอุดนี้ให้คุณดีในเรื่องอะไรบ้าง ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าชะตานั้นเป็นคนที่สามารถเผชิญอะไรต่างๆอยู่ในเกณฑ์ของคำว่าอดทนสูง หรือมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่มีโอกาสที่จะทำให้เผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนจิตใจกล้าแกร่งนะคะ เรียกว่าแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อพันธุนี่เราเอาไว้ดูร่างกายได้ด้วยนะ เราสามารถบอกได้เลยว่าเจ้าชะตาเป็นคนร่างกายแข็งแรงบึกบึนนะคะ เป็นคนที่สามารถเผชิญสิ่งต่างๆได้ดีนั่นเอง หรือมีโอกาสจะเกิดความเครียดความวิตกกังวลบ้าง แต่ว่าเมื่อเผชิญขึ้นมาจริงๆแล้วเจ้าชะตาสามารถที่จะต่อสู้หรือเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ เรียกได้ว่าโรคของ ความเป็นคนซึมเศร้านั้นมันมาถึงเจ้าชะตาแน่ๆนั่นเองนะคะ ส่วนในเรือนการเงินนั้นเมื่อมีดาวพฤหัสที่เป็นดาวพระศรีในราศีจักรได้มาตรฐานเป็นมหาจักรในนวางเป็นประอย่างนี้นะคะ ถ้าดาวดวงไหนในราศีจักรได้มาตรฐานเป็นมหาจักรหรือเป็นราชาโชคส่วนใหญ่แล้ว ในนวางแม้ว่าจะเป็นประเป็นนิดก็ตาม ความเป็นมหาจักรก็ยังคงอยู่นั่นเอง ส่วนการทำนายเรื่องของการเงินถ้าใครมีดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนการเงินนั้น ต้องให้อ่านว่าเจ้าชะตามี ผลต่อดวงทำให้การค้าการขายหรือการเงินของเจ้าชะตานั้นมีโอกาสจะเก็บเงินเก่งเก็บเงินได้อยู่ ส่วนในนวางเมื่อเขาเป็นประให้เราไปทำนายอุปนิสัยนะคะ อุปนิสัยของเจ้าชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง ต้องยอมรับว่าคนที่มีดาวพฤหัสไม่ว่าจะอยู่ในราศีจักรหรือในนวางจักรไปอยู่บ้านดาวพุธนั้นเขาจะเป็นนักประสบการณ์ที่ดีนะคะ สามารถที่จะเป็นคนที่มีแผนการลึกๆอยู่ในใจเสมอ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์เจ้าชะตาก็จะเอาด้วยคาถานั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นนักวางแผนเป็นนักกลยุทธ์ที่ดีนะคะ เป็นคนที่ สามารถที่จะ นำพา องค์กรนำพาธุรกิจของตัวเองไปได้ด้วยดีด้วยคำว่าเจ้าชะตามักจะคิดจากคำนวณล่วงหน้าหรือวางแผนไว้ล่วงหน้าทันต่อเหตุการณ์ทันต่อเศรษฐกิจอยู่เสมอเสมอนั่นเองจะมีข้อเสียอยู่บ้างตรงที่ว่าเวลาที่ดาวมฤตยูไปอยู่ในเรือนการเงินนั้นส่วนใหญ่ถ้าเจ้าชะตาทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสสูงที่อาจจะทำให้ เกิดการขาดทุนถึงขนาดว่าหมดเนื้อหมดตัวได้อย่างน้อยๆหนึ่งครั้งในชีวิตแต่ถ้าทำงานที่อยู่ในองค์กรหรืออยู่ในเอกชนก็แล้วแต่เป็นลูกน้องเขาโอกาสจะถือว่าขาดทุนนั้นก็ไม่มีหรือบางคนท่านถือว่าถ้ามีดาวมฤตยูไปอยู่ในเรือนการเงินเมื่อไหร่ให้ทำนายได้เลยว่ามีโอกาสจะได้รับมรดกหรือมีโอกาสจะ มีคนอื่นยกเงินให้แบบฟรีๆหรือได้เงินมาแบบฟรีๆหรือเท่าที่ดูมาส่วนใหญ่แล้วเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีโอกาสจะเข้าไปอยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องคำว่า ซึ่งต้องพิสูจน์บางคนก็ไปอยู่ในห้องแลบห้องทดลองหรือบางคนก็มีโอกาสที่จะเป็นนักพยากรณ์นักโหราศาสตร์ไทยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือโหราศาสตร์ต่างประเทศก็ได้เพราะว่าดาวที่ไปอยู่ในเรือนการเงินนั้นให้ถือว่าเป็นส่วนที่จะนำพาชีวิตไปเหมือนศูนย์ยาพาหะหรือรถยนต์หรือพาหนะที่จะนำพาไปดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีสัมผัสที่6นั่นเองดังนั้นเมื่อเอาดาวพฤหัสที่อยู่ในนวางได้ตำแหน่งประมาผสมเข้าไปยิ่งจะหมายถึงเจ้าชะตาจะเป็นคนที่สามารถจะวางแผนวางกลยุทธ์ได้ดีนั่นเองแล้วก็ดาวพฤหัสนั้นเป็นเจ้าเรือนอริด้วยเมื่ออริมาอยู่การเงินแปลว่าอะไรก็แปลว่าเจ้าชะตาเองนั้นจะเป็นคนที่มีโอกาสจะมีอุปสรรคมีปัญหาหรือการเงินมีโอกาสได้เป็นหนี้ได้เป็น เขาเรียกว่าอย่างน้อยๆก็กู้หนี้ยืมสินของคนอื่นนะคะแล้วก็การที่ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวพระศรีเมื่อมีหนี้ก็แปลว่าสามารถที่จะ นำเงินมาบริหารนำหนี้ที่ตัวเองมีอยู่นั้นนำมาบริหารจนเกิดคำว่า ฐานะการเงินดีขึ้นหรือถ้าได้เอาเงินคนอื่นมาบริหารหรือไปส่วนในการบริหารเงินต่างๆนะคะเช่นไฟแนนซ์หรือเป็นเจ้าของธุรกิจที่ปล่อยเงินกู้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็มีโอกาสที่เจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่สามารถจะทำธุรกิจประเภทหมุนเงินเก่งนั่นเองอีกอย่างหนึ่งดาวอังคารเมื่อไปอยู่ที่เรือนสุภะ กระดุมพระสุภะแปลว่ามีโอกาสที่เจ้าชะตานั้นจะสำเร็จทางด้านการเงินหรือเมื่อเจ้าชะตาได้ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่จะได้รับการพึ่งพามีเกณฑ์ที่จะได้พึ่งพาผู้ใหญ่ที่บ้านมีเกณฑ์ที่จะมีผู้เข้ามาช่วยเหลือหรือได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคำว่า ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือได้ทำการค้าการขายกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือได้ทำการค้าอะไรที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับในองค์กรขนาดใหญ่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เจ้าเรือนสหัชชะเมื่อเขาคือดาวพฤหัสนะคะก็แปลว่าเจ้าชะตานั้นจะมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในธุรกิจที่ ต้องประสานงานกับคนที่อยู่ในองค์กรหรือต้องไปวิ่งเต้นหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการวิ่งเต้นเป็นคนกลางเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าหรือต้องไปวิ่งเต้นใน หน่วยงานของรัฐในองค์กรขนาดใหญ่อย่างนี้เป็นต้นค่ะ เมื่อเจ้าเรือนพันธุมีดาวเกตไปอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับคำว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะเป็นนักสะสมหรือเป็นคนที่ชอบของเก่าๆมีของเก่าๆอยู่ในบ้านเยอะหรือมีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจอะไรที่ เกี่ยวข้องกับคำว่าการค้าของเก่าหรือทำธุรกิจร่วมกันกับญาติพี่น้องหรือทำธุรกิจเก่าๆกับญาติพี่น้องอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือดำเนินธุรกิจอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ดั้งเดิมที่ทำมาอยู่นั่นเองนะคะก็มีโอกาสจะได้ทำธุรกิจประเภทนี้หรือมีโอกาสสูงที่ คุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตาทวดของเจ้าชะตานั้นจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติหรือเจ้าชะตาเองเป็นลูกครึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะไปดูเจ้าเรือนปุตตะปุตตะนี่แปลว่าบุตรหลานบริวารหรือเอาไว้ดูเรื่องลูกเป็นอันดับแรกนั่นเองนะคะเมื่อดาว ที่เป็นดาวบาปเคราะห์เป็นเจ้าเรือนปุตตะให้เราอ่านว่ามีโอกาสสูงที่จะได้บุตรคนแรกเป็นเพศชายแต่เมื่อดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นดาวบาปเคราะห์แต่ไปอยู่ในเรือนมรณะมรณะก็แปลว่าไกลแปลว่าน้อยหรือแปลว่ายากนั่นเองดังนั้นให้อ่านไว้ก่อนว่าเจ้าชะตาอาจจะมีบุตรยากหรือมีบุตรน้อยคนหรือไม่ได้เลี้ยงถ้ามีขึ้นมาเมื่อไหร่อาจจะต้องส่งให้คนอื่นไปเลี้ยงถ้า ดวงของใครมีดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะมีโอกาสจะเลี้ยงดูบุตรยากมีโอกาสจะอายุสั้นมีโอกาสจะเจ็บป่วยได้ง่ายมีโอกาสจะคลอดยากอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นจึงต้องแก้เคล็ดแก้ดวงด้วยการนำลูก ไป ยกให้เป็นลูกพระลูกเจ้าหรือ ยกให้คนอื่นเลี้ยงหรือยกให้มีพ่อทูลหัวแม่ทูลหัวอย่างนี้ก็แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าชะตาทำแบบนี้โอกาสจะเลี้ยงดูบุตรให้อายุยืนหรือ ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บจึงมีอยู่สูงนั่นเองวาสนาของลูกเป็นอย่างไรบ้างเมื่อดาวราหูได้ตำแหน่งนิดในราศีจักรแต่ในนวางได้ตำแหน่งกลางๆแถมดาวราหูเป็นดาวมูละด้วยอย่างเงี้ยก็แปลว่ามีโอกาสจะมีบุตรยากขึ้นมาจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าชะตาอยากจะมีลูกก็ต้องเหมือนกับว่า ทำตามวิธีที่ป้าเต้บอกหรือไปปรึกษาคุณหมออย่างเงี้ยเป็นต้น เจ้าเรือนปัตตานีเมื่อเป็นดาวอังคารนะคะ ลักษณะของ คู่ที่เจ้าชะตาชอบระหว่างดาวอังคารกับดาวจันทร์นั้นเจ้าชะตาจะชอบ ลักษณะแบบไหนมากกว่า ดาวเจ้าเรือนแบบดาวอังคารก็คือเป็นคนลักษณะแบบพึงพายแบบ คนที่มีอุปนิสัยแบบใจใหญ่ใจกว้างใจนักเลงหรือเป็นแบบคนที่เป็นทหารเป็นตำรวจวิศวกรรมวิศวกรนักกีฬาหรือนักธุรกิจอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือ ถ้าเป็นแบบนี้เจ้าชะตาจะไม่ชอบมากเท่าไหร่เจ้าชะตาจะชอบคนที่ออกแนวอ่อนหวานออกแนวสุภาพอ่อนโยนออกแนวที่เอาอกเอาใจเก่งเพราะว่าเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ถือได้ว่าไม่ชอบเอาใจใครเท่าไหร่เมื่อมีดาวกาลกินีไปอยู่ในเรือนไหนก็มีโอกาสจะร้อนใจในเรือนนั้นเพราะฉะนั้นเจ้าชะตากับแฟนจึงถือได้ว่า มีเกณฑ์ที่จะมีผิดใจกันบ่อยๆเพราะเรื่องของการ มีโอกาสที่จะหึงหวงกันได้ง่ายเมื่อดาวอังคารส่งผลถึงดาวจันทร์ดาวจันทร์ส่งผลถึงดาวอังคารนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้เจ้าชะตากับแฟนนั้นถือได้ว่าต่างคนต่างก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ในการ อยู่ในเกณฑ์สูงโอกาสที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้ราบรื่นต่อกันนั้นก็ถือว่าได้ยากนั่นเองนะคะหรือมีโอกาสสูงมากที่แฟนของเจ้าชะตานั้นถือได้ว่าเป็นคนที่พูดอะไรก็แบบตรงแบบ ตรงไปตรงมาเกินไปเป็นคนมีโอกาสจะพูดแบบแทงใจดำหรือมีโอกาสที่จะเป็นคนปากเสียอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะพูดทีไรก็เจ็บร้าวไปถึงหัวใจอย่างเงี้ยเป็นต้นวาสนาไปดูดาวอังคารนะคะเมื่อเขาได้ตำแหน่งโคตมะนวางแล้วดาวจันทร์ได้วาสนาดีอย่างเงี้ยเจ้าชะตาก็มีโอกาสจะสุขสบายเพราะคู่แน่ๆมีโอกาสจะอยู่ด้วยกันนั้นก็ถือได้ว่าเพราะแฟนนั่นแหละหรือดาวจันทร์เมื่อเขาได้มาตรฐานเป็นมหาจักรอย่างนี้เจ้าชะตาก็เลยต้องมีส่วนที่ทำให้แฟนต้องมาสนับสนุนนะคะทำให้เจ้าชะตามีโอกาสที่จะสุขสบายได้แต่ ความอยู่ด้วยกันอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นั่นเองนะคะเจ้าเรือนสุภะสุภะแปลว่าเจริญนะคะปัตตานีไปอยู่สุภะเมื่อไหร่ถึงแม้ว่าเจ้าชะตากับแฟนจะมีอุปสรรคมีปัญหาทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งก็ตามแต่ก็ถือได้ว่าเจ้าชะตานั้น มีแฟนเป็นที่พึ่งหรือมีแฟนเป็นความสุขของเจ้าชะตายังไงยังไงก็หนีกันไปไหนไม่รอดเพราะว่าเราต้องพึ่งพาเขานั่นเองนะคะ เมื่อดาวพุธไปอยู่ลาภะอย่างนี้นะคะก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่แฟนจะเป็นคนที่มีฐานะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีหรือญาติผู้ใหญ่ของแฟนก็จะเป็นคนที่มาช่วย support มาช่วยสนับสนุนส่งเสริมอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปเราจะไปดูดาวจรกันนะคะ เมื่อดาว พฤหัสปีนี้โคจรมาเป็นมนตรี เดิมเคยอยู่ในเรือนที่ดีอยู่ในเรือนการเงินและเขาเป็นดาวสีจรมาเป็นมนตรี ปีนี้มีโอกาสสูงมากที่เจ้าชะตาจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่ที่บ้านผู้ใหญ่ที่ทำงานผู้ใหญ่ของแฟนหรือมีโอกาสสูงมากที่เจ้าชะตานั้นจะได้ มีบุตรหลานบริวารที่เกิดอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นมีโอกาสที่ฐานะการเงินจะดีขึ้นหรือการเงินของเจ้าชะตานั้น จะเกิดความผาสุกจะเกิดความสำเร็จเพราะว่า ได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในบ้านนั่นเองนะคะในปีนี้ถ้า ไม่รวยก็ไม่รู้จะฐานะการเงินดีในตอนไหนนั่นเองเพราะว่าเขาดาวอังคารจรมาเป็นสีดาวพฤหัสก็ จากสีเดิมเป็นมนตรีเพราะฉะนั้นต้องได้รับทรัพย์สินต้องได้รับมรดกจากญาติไม่ฝั่งของตัวเองก็ต้องฝั่งของสามีอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือฝั่งของภรรยาอย่างเงี้ยเป็นต้นขออภัยด้วยนะคะป้าเต้ลืมถามเพศมานะคะ ไปดูดาวราหูนะคะดาวราหูเดิมเคยอยู่ในเรือนมรณะดาวดวงไหนที่เคยอยู่ในเรือนเสียเมื่อจรไปอยู่ในเรือนที่ดีให้เราอ่านครึ่งหนึ่งดีครึ่งหนึ่งเสียก็แปลว่าบุตรหลานบริวารของเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลหรือมีโอกาสได้จะพลัดพรากกันหรือเพราะว่าเรื่องของการเรียนการศึกษาบุตรหลานบริวารก็เลยมีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ในถิ่นอื่นหรือเมื่อปุตตะแปลว่าชื่อเสียงหรือเครดิตก็ให้ระมัดระวังเจ้าชะตามีโอกาสจะเสียชื่อเสียเครดิตเพราะว่าคนอายุน้อยกว่าหรือมีโอกาสที่ จะไปชอบคนที่อายุน้อยกว่าทำให้เป็นขี้ปากชาวบ้านหรือถูกคนอื่นดูหมิ่นนินทาหรือมีโอกาสสูงมากที่เจ้าชะตานั้นจะไปลุ่มหลงคนที่อายุน้อยกว่าหรือมีโอกาสจะไป คำว่าเสียเงินหรือมีโอกาสสูญเสียเพราะว่าคนมาหลอกลวงเช่นมิจฉาชีพอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสจะหูเบาจะเชื่อคนง่ายนะคะมีโอกาสถูกหลอกอยู่ในเกณฑ์สูงมากเพราะว่าดาวราหูเมื่อเขาจรเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ ไปโยกอยู่กับดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสเขาเป็นเจ้าเรือนอริด้วยก็แปลว่าเจ้าชะตาอาจจะคิดอ่านไม่รอบคอบหูเบาเชื่อคนง่ายนั่นเองนะคะได้เงินได้ทรัพย์สินมาเยอะก็จริงแต่มีโอกาสจะถูกหลอกถูกลวงนั่นเองดาวราหูเอาไว้ดูเรื่องความมัวเมานะคะถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยก็อาจจะเสีย เงินในการเล่นหวยเล่นการพนันหรือถ้าเกิดเอาไปลงทุนในเรื่องของคำว่าหุ้น ก็มีโอกาสสูงมากที่จะสูญเสียอยู่ในระหว่างนี้นั่นเองนะคะ คือช่วงเวลาที่ดาวราหูเขาเป็นกาลกินีไปอยู่ในเรือนปุตตะนี่แหละนะคะ แล้วก็จะอยู่นี่ไปตั้งปีครึ่ง หลังจากนั้นไปแล้วก็มีโอกาสจะ ยังเลยวันเกิดคือเลยวันที่2เดือน8แล้วก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นั่นเอง เพราะว่าเขามาจากเรือนเสียนั่นเองนะคะ มรณะแปลว่าป่วย แปลว่าตาย แปลว่าพลัดพรากสูญเสียเสียหาย ซ่อม หรือมีโอกาสที่จะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันนั่นเองนะคะ ช่วงเวลาที่ดาวราหูอยู่ในเรือนปุตตะจึงขอให้ระมัดระวังว่าเจ้าชะตาจะหูเบาจะเชื่อคนง่าย เพราะว่าเขาไป อยู่นำหน้ากับดาวจันทร์ด้วยนะคะ ต้องระวังให้มากนั่นเองนะคะ เมื่อดาวราหูเอาไว้อ่านเรื่องดีล่ะมันคืออะไรใช่ไหมคะก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะมีโชคมีลาภแบบฟุกๆเช่นฝันแม่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงไหนก็ต้องรอให้ดาวเสาร์ย้ายมาอยู่ในราศีกุมต่างคนต่างก็ได้เกษตรนะคะ เมื่อดาวเสาร์ปีนี้เขาทำหน้าที่เป็นดาวอุตสาหะก็แปลว่างาน มีโอกาสสูงมากที่งานของเจ้าชะตานั้นจะทำให้เจ้าชะตานั้นเกิด ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจหรือมีโอกาสที่เจ้าชะตานั้นการทำงานของเจ้าชะตาอยู่ในเกณฑ์คำว่าเฟื่องฟูโดยเฉพาะหลังวันเกิดไปแล้วนะคะมีโอกาสที่เจ้าชะตานั้นจะได้รับแรงสนับสนุนทำให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขณะเดียวกันการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของเจ้าชะตาแม้ว่าจะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นแต่เหมือนกับว่าไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคนเหมือนกับว่า เพราะว่า หัวหน้าสนับสนุนเป็นเพราะว่าเลียเก่งอะไรอย่างเงี้ยจะมีเสียงดูหมิ่นนินทามาอยู่นั่นเองถึงแม้ว่าเราจะเก่งจริงก็ตามนะคะยังไงเขาก็มีเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่นั้นมีมากแต่ว่า เพื่อนๆก็ยังไม่ยอมรับเท่าไหร่นั่นเองนะคะส่วนตอนที่ดาวเสาร์ย้ายมาอยู่ ในราศีกุมนั้นเขา ไปเจอดาวราหูในขณะที่หลังวันเกิดไปแล้วปรากฏว่าดาวราหูไม่ได้เป็นกาลกินีแล้วนะคะก็ให้อ่านไว้เลยว่าเจ้าชะตานั้นมีเกณฑ์ที่จะ เกิดความราบรื่นนะคะทีนี้เรื่องของชื่อเสียงก็เป็นไปในทางดีแล้วล่ะนะคะก็มีโอกาสที่ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากเพื่อนในที่ทำงานเรียกว่าเปลี่ยนไปเป็นหน้ามือหลังมือเลยทีนี้เรื่องของการเสี่ยงหวยรวยเบอร์ก็แปลว่ามีโอกาสที่เจ้าชะตานั้นสามารถที่จะ ซื้ออะไรก็ถูกแล้วนะคะโดยเฉพาะกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงซื้อ จาก อะไรได้อีก เช่นอายุของลูกหรืออายุของคนใกล้ชิดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะซื้อหวยได้ถูก แสดงว่าตั้งแต่วันที่ 23 สิงหายาวไปจนถึง 14 กุมภาพันธ์ เป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตามีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์นั่นเองนะคะ หรือมีโอกาสสูงมากที่จะทำให้ได้รับผลประโยชน์ผลกำไร ในวันที่ 2 ตุลาคม ดาวพฤหัสดวงนี้จะย้ายมาเป็นงานนะคะ ไปอยู่ที่กัมมะ ก็แปลว่ามีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เป็นผู้บริหารได้เป็นหัวหน้าคนอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะ ถ้าในช่วง 3 เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาไม่ได้เลื่อนขั้นยังไงยังไงปีหน้าก็มีเกณฑ์สูง หรือปีนี้ก็ได้ปีหน้าก็ได้ ปีหน้าก็คือตั้งแต่มิถุนา69 ถึงมิถุนา70 เจ้าชะตาก็มีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นเองนะคะ ได้รับการยอมรับ ได้รับการที่ถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาขยายกิจการก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสจะได้รับผลกำไรมากขึ้นนะคะ ในระหว่างช่วงที่จะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างก็คือเดือนพฤษภา ปีพศ 2568 ยาวไปจนถึง 23 สิงหา ในระหว่างนี้เจ้าชะตาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เช่นได้ซ่อมบ้านซ่อมรถยนต์หรือกระดูกอาจจะมีปัญหากระดูกเกี่ยวกับข้อเท้า ให้ระมัดระวังว่าเจ้าชะตาจะมีอุบัติเหตุในระหว่างวันที่ 27 กรกฎาคมไปจนถึงปลายปลายเดือนกันยายนนั่นเองนะคะ ทีนี้ ช่วงเวลาที่ สุขภาพเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่โดยเฉพาะคุณพ่อจะมีปัญหาสุขภาพก็คือในระหว่างเดียวกันกับที่เจ้าชะตาจะมีปัญหาหรือถ้าเกิดว่าเป็นการซ่อมบ้านซ่อมรถยนต์ก็คืออยู่ในระหว่างเดียวกันก็คือ 27 กรกฎาคมจนถึงปลายกันยานั่นเองนะคะค่ะสำหรับดวงนี้ป้าเต้ก็ขอดูเป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณเจ้าของดวงและ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ